เราก็จะเดินต่อไปครับเราเหลืออีกแค่รีพูเอ้ยจ้ะ อย่าเขารู้ตัว เขารู้ว่าคุณจะมาฉันรู้ผมรู้เพราะคุณผ่านหน้าผมพอดี ตรงนี้ไม่มีอะไร ปีนขึ้นไป ลิฟต์มา ลิฟต์แล้วก็ขึ้นลิฟต์ไป คำว่าขาไปนี่ก็ไม่ธรรมดา เราก็ activate อะไรหมดแล้วเนาะก็เหลือแค่ไอ้นั่นอย่างเดียว คือมันจะไปตรงไหนดี ตรงนี้ขึ้นไปแล้วก็ ไปทางเดิมเหรอวะ แล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ save ก่อนดีกว่า ให้ประกันความปลอดภัยด้วย ต้องถนอม save ไว้เป็นบ่อยๆนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าไม่ save บ่อยก็คุณอาจจะ พลาดนะครับ ซ้าย เอ้ยคอยขายของก่อนเกือบลืม ฮะ shop โอเค inventory ครับแล้วเราก็ขาย Ghost Semiconductor แค่สิบก็ Creator ละ 3,000 โอเคขายไปเลย เอ้ยเดี๋ยวนะอะไรเมื่อกี้เอ้ยอ้าว <coughs> เฉยเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เข้าใหม่แป๊บ พลาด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 ขอไปด้วย ขอไปที่ inventory ครับผมแล้วก็มาที่ Ghost Semiconductor นะฮะ ขายอันหนึ่งครับ Are you sure ก็แน่นอนครับ Air can เราก็ move ไปครับ อะไรที่เนาะ medium can โอ้ร้านเหลือแค่ร้านอย่างเดียววะ Small static power noob 10,000เลยเหรอ power noob ก็แพงไปนะ level สูตร2ก็ยังไม่อัพนะฮะเราจะต้องหา level สูตร มันน่าจะให้หาสูตร level 3ด้วย ตรงนี้ถูกต้อง เตรียม อะไร item เยอะๆเหลือแค่นี่อย่างเดียวแต่นี่มันไม่คุ้มสิ ตรงไหนตรงนี้ทางเดิมนี่หว่าไปดิ เอ๊ะหรือว่าเราพลาดว่ะมันต้องเปิด2ที่แต่เราไปเปิดที่หนึ่งแล้วขึ้นสะพานแล้วเราขึ้นกลับมานี่ ไปละพลาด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  นั่นไม่เป็นไรครับเราก็ทำ objective สำเร็จก็พอแล้ว ฮัลโหล ขวานี่ทางซ้าย เนี่ยเราเปิดแล้วที่หนึ่งนะครับเหลืออีกที่หนึ่ง คือมันมี2ที่ครับแต่ว่าเราเปิดแล้วที่นี่ไง กลับมาพูดว่า กลับมา ก็ แล้วก็ไปนี่ แล้วก็ไปนี่ แล้วอ่ะ bye bye ครับ แล้วก่อนเจอกัน เจอกันไม่ใช่บังโก เรามาด้านหน้าครับ ด้านหน้าผมว่าไม่มีมันไม่ธรรมดาแน่ๆไม่ธรรมดาแน่ๆครับท่านผู้ชมเชื่อผมสิครับ จะพาผมนะฮะอีกทีนะครับ เชื่อผมสิครับถ้าคุณไม่เชื่อคุณจะรู้มันจะเป็นยังไงนะครับนะฮะเตรียมไว้ให้ดีนะครับ คือมันไม่ได้อยู่ด้านบนหรอกครับแต่มันอยู่ด้านหน้าของเรามันจะรอเวลคัมของเรานะครับ ฮะนั่นไงล่ะครับ2ตัวครับ3ตัวครับพี่น้องครับแหม นะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห3ตัวเลยนะครับขอขอบคุณจากการตอนเพื่อน4ตัวเลยนะครับ แม่ แม่แม่จ๋า จ๋า ตายไหม ยังไม่ตาย ไม่ตาย เฮ้ยถ้าตัวนั้นมาก็แสดงว่ามันจะต้องมี ไอ้นี่มาแน่ๆไอ้แมงกะพรุนน่ะ มันต้องมาแน่ๆเลย ผมชัวร์เลยว่าต้องมีแมงกะพรุนมา ชัวร์เลย ถ้า มันน่าจะไม่เป็นอย่างนี้หรอกถ้ามันไม่เป็นเขียวๆแบบนี้ เชื่อผมดิ
Shut it, Danvers. Shut it!
ชัดอีก
Engineering log. Temple reporting.
ให้เงียบทำไม
Someone has shut off the fuel lines to the primary engine and damaged the valves in the process.
พูดไม่ ออก
They need to be repaired before I can reopen them, but we're running out of time. With the engine offline, orbit decay will begin in less than 10 hours.
มันน่าจะไม่ธรรมดาแล้ว ล่ะ
I just can't understand who would do this.
กำลัง cast อยู่
If it's one of those crazy unitologist bastards, I'll break their neck.
cast อยู่พอดีเลย ก็ยังงงอยู่ว่าทำไม cast อยู่พอดีเลยเนี่ย
Shut up, Danvers! Help me with the tools.
โอ้จะ ไม่ทันคิด
Temple out.
เอาไปไหนอ้าว โหอะไรเนี่ย โอเคเจอ save station เราก็ save ไปก่อนครับแหมนี่ไง เจอตัว activate แล้ว save ไปเลย save เดี๋ยวเราค่อยมา ดูกันต่อว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับแล้วก็ถ่ายต่อไปเรื่อยๆตอนนี้เรามี เพื่อนมาสมทบแล้วนะครับผมแหม เด้อ เรามีเพื่อนผู้สมทบแล้วนะครับผมก็คือไกเอกคาตาน่าสกายนั่นแหละนะครับตอนที่ live stream ครั้งก่อนนะครับ โอเค active และเจแล้ว
Whatever you did, it's working, Isaac.
เรากลับมาแล้วนะครับผม
I have a fuel reading. It's only a quarter full, but that's enough to restore orbit once you bring the engines online.
ตอน นี้ อุ้ยอะไรนี่ อะไรเอ่ย
False alarm.
เชื่อผมที่ ขาไปยังโอเคแต่ขากลับมันไม่ธรรมดา
Thought I saw something.
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เด็กโคงมายังไงเด็กโคงมายังไงวะเด็กโคงมายังไงเตะสะบั้นหันโลก เตะเหมือนฟุตบอล อ้าว ไวจัง <laughs> ไวจังเลย เฮ้ย ฮัลโหล น่าไงเด็กโคงเหรอเด็กโคงฮะเด็กโคง เด็กโคงครับสวัสดี บอกแล้วขาไปมันไม่ทำขากลับมันจะไม่ธรรมดาเชื่อผมดิ เสียงเด็ก ซ้ายไป ซ้ายไป ตายยัง เช็คให้เรียบร้อยเรียบร้อยโอเคผ่าน คุณผ่าน มานี่เลยมา เราจะเก็บไว้เป็นเพื่อนเราเฮ้ยเดี๋ยวไม่มีนะ ไปเลย
Isaac! Can you hear me?
มาแล้วเฮ้ยอ้าว
It's Kendra. They attacked me, I ran for it, and Hammond just...
เฮ้ย ถังกลับ มาหาเรา หน่อยเราเป็นเพื่อนกันอ้าวไม่ทันแล้ว
He just disappeared.
Kendra?
ไปแล้วว่าถัง
Where are you?
Nice to see you're alive and well, Hammond. I've barricaded myself in the computer core.
อุ้ยอะไร เอ่ย
I can hear them moving outside, but I don't think they know I'm in here.
เดี๋ยวเรากดที่เช็ค objective ก่อน
I can launch into everything from here.
Mentality Engineer
I hacked the route and found some reports from the colony.
โอ้
Even before they cracked the planet, the colonists were experiencing widespread dementia.
ทำไมไกล ถึงขนาดนั้นเลยวะ เดี๋ยว
It seems to be related to some artifact they found on the planet.
เวลาพักกัน
Something called the marker. I'll keep looking. I've got your location and I'm going to unlock the door to fuel storage. You can get to the engine chamber from there.
ยิ้มแป๊บ ผมว่าต้องยิ้มแฉ่งเรากลับบ้านก่อนนะฮะเพราะว่าขากลับมันจะไม่ธรรมดา ยิ้มแป๊บ ต่อไปกดที่เช็ค map ครับผม ไปด้านบนเราจะต้องไปที่ Military Engine โอ้โห ไกลนี่เลยเหรอนี่ต้องมาผ่านตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โห ไกลก็ไกลไป และขากลับเราก็ต้องขากลับไปตรงนู้นเลยนะ เดี๋ยวซูมเอาก่อน โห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  ทำร้ายจิตใจคนเด็กเราได้ไงวะ ใช่เว้ยกายดูดิ ดูทรงไม่น่ารอดอะ ไกลจัดอะ จะรอดไหมกู จะอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีทิโก้ถุย โฆษณาให้เขาอีก เปิดดูก็ มีเงิน12,000เรือซ้าย ถุย บ้า ไปตายแล้วก็ save หายดีครับก็ต้องเล่นใหม่ฮะแต่ว่ามันจะ checkpoint มาให้มั้งถ้าจะไม่ผิด วิ่งตรงไปวิ่งข้างบนนะ controller room control ไม่ใช่ controller มันต้อง ER ด้วยนี่หว่า นี่เลย มันไม่ตลกสิ ไงต่อ อ๋อหักขวาตรงนี้หักขวาตรงนี้ นี่ไอ้ซ้ายตรงนี้ ฮะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ โอเคเราจะมาเช็ค store item ก่อนดีกว่า เช็คที่อ่ะ Reaper คือ ปืนใหม่ Insane Assault น่าจะเป็นปืนมีดแต่ น่าจะของเก็บไว้ที่ Inventory ได้ ฟูมเฟลเก็บไป50ดีกว่า โมไป นี่ไงอะ ซื้อทำไมซื้อไม่ได้อ๋อปืนนะดิ เก็บลายกันไปมูฟไปชอบนี่ซื้อได้แล้ว 8,000 ซื้อเลยไหมเนี่ยว่าไม่น่าคุ้มว่าน่าจะใช้ไว้ก่อนดีกว่า Ripper น่าจะแรง เดี๋ยวขอจัดก่อนมูฟ ไม่ใช่ จัดให้ก่อนจัดไว้ก่อน คือไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงต่อ Static Pack นิ่งแล้วก็เก็บไว้นะฮะแล้วก็ Medium Pack ก็น่าจะเก็บไปด้วย เราจะน่าจะเอา Plasma Cutter ไปเพราะว่ามันต้องใช้ประจำอยู่แล้ว Pulse Rifle ก็น่าจะเอาไปมันเกินด้วย Push ลองเรามี157เราเอา Ripper ไปลองทดสอบไปไหมลองทดสอบดูรายการนี้ต้องเอาไปใช้จำเป็นสัสๆโอเค regen กด Q save แหมอยู่ไม่ได้ถ้าไม่ save Chapter 3 Cross Collection โอเค เราก็จะไปห้องนี้ นะครับห้องมีรูปกัมมันตภาพนี่มันรูปอะไร เคมีป่ะหรือกัมมันตภาพรังสีเพิ่งเรียนมา เพิ่งเรียน อันนี้ น่าจะเป็นระบบสุญญากาศน่าจะมาถึงแล้ว มองท้องฟ้า มองท้องฟ้าโอ้โหนั่นไงล่ะ นั่นไง เราจะมาทดสอบปืนนี้กัน
เฮ้ยดูอากาศด้วย
ว้าวสุดยอด
Entering zero gravity.
เดี๋ยว
ดูเวลาด้วยเฮ้ย
เขารู้แน่แปะ
เวลาหมดจะตายนะเว้ย
ฉันรู้ดีอ่าฮะอันนี้ทราบครับผม เราก็จะต้องไปตรงนู้น เอ๊ะ <coughs> ตรงนี้ก็ไปตรงไหนต่อตรงนู้นสินะ ตรงนู้นเหรอ ใช่ป่ะไม่น่าใช่
ไปก่อนเลยก็ได้
เช็คไหมเพื่อความชัวร์ไปนะอุ้ยเชี่ยไป
บอกให้ไปเร็วๆ
ไม่ตอนนี้ครับขอเคลียร์งานศพให้เสร็จก่อนและแม็กก็หมด เดี๋ยวตรงนี้ก็น่าจะตรงนี้ก็เดินไปเลย ถึงแล้ว
บอกแล้ว
เดี๋ยวอ่ะเดินไม่ได้ เดี๋ยวไม่ใช่เหรอ
Exiting zero gravity.
ถูกแล้วโอเค thank you คือ engineer คือ engineer ก็ใช่แล้ว มันไม่ธรรมดาเกมนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา
Exiting vacuum.
โอเค กับสภาพปกติ เสียอะไร ฮัลโหล โห ร้อนแรง เกมแบบร้อนแรงมาก ติดกอง ถือไว้เลย หักซ้าย ไม่อยากดู ไม่อยากดูเลย โอ้ไส้อะไรวะเนี่ย วาย อะไรวะ โว้ เดี๋ยวนะ นี่อะไร ไม่ได้แดก รู้ ฉันรู้ครับครับ หาแล้ว ห่วยโอเคโอ้โหทางแบบขรุขระพอสมควร ขวาซ้ายวู้พีชัวนี่น่ะ ดีลายแหละ แล้วก็ เทคล็อกคืออะไร ผลการทดลองเอ้ยนี่ไม่น่าจะเป็นรายงานนะ รายงานที่ อ๋อตอนที่เราไปที่ Activate นี่แน่เลยใช่ใช่ใช่ มันใช่เลย เดี๋ยวนะ โอเคเปิดมาเฮ้ย power node power node ไม่ใช่เหรอ node หรือ node วะมันสะกด N O D E ถ้า note ก็เป็น N O T E note หรือ node สะกดผิดบ่อยแล้วตอนนี้ เอากล่อง มาเป็นตัวล่อใจ เรามีเคนิซิสแล้วครับไม่ต้องห่วง กด E มาเลยตัวคู่ใจ ไป เลเวล รีบดิ ไปก่อนเลยพวก ไม่น่ามีอะไรขึ้นแต่ทางแต่เดินช้าพอสมควร ไปพวก ลงมา ฮะ ลงไปแล้วเอ้ยอยู่นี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 ่ นี่อะไร เราอยู่ชั้น3เฮ้ยเฮ้ยอ๋อน่าจะลงมาเป็นเพื่อนกันนี่นะ เดี๋ยวนะขวา ไม่ธรรมดาดิ เชื่อผมทางนี้ของเอ๊ะ อะไร เสียงอะไรวะเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ มันต้องมีอะไรมาเซอร์ไพรส์นั่นไง นี่อะไรเด็ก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 อุ้ยโอ้โหแมลงแมลงป่องแมลงป่องแมลงป่องโอ้โหแมลงป่องไอสายพันธุ์ห้อง A ห้อง AB ไม่มีนะตอนนั้นนะ ห้อง AB AB เรือเยอะเลย ไม่ใช่ทางนี้ข้างล่างเปล่า ขวานี่ไงก่อนล็อกเกอร์นี่พุชรอง นี่อะไร ศพก็ตายมาเลย ไปเป็นเพื่อนกันได้ไหมไปไม่ได้โอ้ย ห่วย มีใจเอ๊ะแล้วกล่องอะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เสียงคงร้อง เครื่องบดมาอีกแล้วครับแน่ท่านผู้ชม เครื่องบดของเราคู่ใจนะฮะคู่ใจตั้งแต่ชาติก่อนชาติ ที่แล้วนะก็มาอยู่กับเรา คือปรากฏทุก chapter เลยไอ้เครื่องบดเนี่ยเฮ้ยนั่นไงเจอละ ไปซะพวก นี่ไงสองตัวเลย หลับไปหลับในให้ซะ อ้าวกรรม นี่อะไรอ๋อใช้พระพุทธนุษโอเคเรียบร้อยสบาย สมบัติโอ้โหอีกที่จะชี้ชั่ว อ้าวของเต็ม Reaper Blade ก็อันนี้แหละครับก็คือ Reaper Blade อลิซาเบธใช่ป่าวะไม่ใช่ ถุยถุยไม่ใช่อัลฟาเบธนั้น ชักให้พร้อม เราจะมาดูความเกลียมาดูความเท่ของนี้กัน ฮัลโหล มันเจ๋งไปไหมมันเป็นเลื่อย เครื่องบดมี ทางนี้น่าจะมีอะไรไป เดี๋ยวกด control ไปทางนี้เนี่ยเราไปดูทางนี้กัน มีอะไร static ว้ายมาทำไม static อุ้ย อะไรวะ ฮัลโหล เมื่อกี้ได้ยินเสียงเด็กร้อง มากับแบบตรงจังหวะ มันมาแบบตรงจังหวะ เดี๋ยว ใช้นี่ใช้ static pack คือมาแบบตรงจังหวะมากครับท่านผู้ชมเสียงเด็กร้องเฮ้อ อะไรวะ ตกใจเลย แหมไม่บอกไม่กล่าวเรื่องสุขภาพหนึ่งหนึ่งที คุยเอฟซี โอ้โห อ้าว ตาย โดนสับเว้ย เอา เอ้ยเบาๆ ตายแบบอนาถมากครับท่านผู้ชม โดนสับเองเนี่ยนะ อะไรที่แบบว่าน่าภาคภูมิใจ เอ๊ะโอ้โหมาเป็นหลายสายพันธุ์ทั้งทุกเส้นเยอะเลย มาเลยมาเลยมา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  มาเนี่ยเบอร์ เละ หักขวา โว้วหักซ้ายนี่ สิ่งที่คู่ใจ ระเบิดจ้ะ Engineer Control Asset เซฟก่อนดีกว่า การดำเนินแบบว่ามันจะไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชมเชื่อผมซีนะ เครื่องยังทำงานอยู่เลย เป็นเรื่อยแผ่น บทที่2ครับ โอเค เราจะไปทางนี้ Military Engineer Engine Controller Asset Estimate โอ้โห มาเป็นเพื่อนญาติ เดี๋ยวยิงสับ ไปไหน กลับมา กลับมาเลย3คนอ่ะ อุ้ยลูกเมนด้วย ลูกเมนดีเหรอฮะลูกเมนดีเหรอฮะ ไปไหนล่ะ กลับมา อย่าเดินไปไหนนะ อย่าเดินไปไหน อยู่นิ่งๆเฉยๆเฉยๆไม่โอ้โห พี่บึ้ม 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 พี่บึ้มอย่า พี่บึ้มครับใจเย็น พี่บึ้มมันต้องปลดปล่อย พี่บึ้มแบบว่าชอบปลดปล่อยอะไรบางอย่าง คือประจำเลยผมเล่นมาก่อนนะ ถ้าผมจะไม่ผิดมันชอบปลดปล่อย ปลดปล่อยอะไรไม่รู้ แล้วก็มาดูกันนะครับ เราจะไปสปอยนะครับ แต่เราจะเอาสิ่งที่เราคู่ใจคู่คนไทยมานานพอสมควร นี่เลย เราเปิดข้อมูลกันก่อน เอามานี่ มาเลยคู่คนใจคู่คนไทยมานานกว่าชาตินี้ อยู่นู่นใช่ไหม ยิงไปสักหนึ่งลูก ไม่น่าไม่มีเลย ไม่มีอะไรคือหรอก แล้วก็ลองทดสอบไปก่อน ขากลับ ขาไปโอเคครับ แต่ขากลับรับรองครับท่านผู้ชมแหม่ แล้วก็ต้องทำใจให้ได้นะครับ ว่าขากลับมันจะเกิดอะไรขึ้น อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีจิโก้ถุย คนละเรื่องโฆษณาให้เขาอีกฟ้าผ่าซ้ำเลย พลาสมา เกมนี้ต้องยิ้มเข้าไว้นะครับ ยิ้มเข้าไว้ โอเค เติม Ripper ไว้ เอ๊ะ เราน่าจะเอาเป็นอู้ medium มีแลบเดี๋ยวไปถุยช่างเถอะ มีอะไรก็ไม่มีแล้วนะ มีแต่ medium เซิร์ฟแอร์แคนอะไร blah โอเค เราจะมาทำการ activate start the engineer secret
Mission sequence initiated.
win win
Please stand by.
win win นั่นนั่น นั่นไง นั่นไงอุ้ยอะไร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันคุณเฮ้ยพี่บึ้มอู้ อู้อู้อย่าอย่าครับอย่า พี่บึ้ม มาเยอะมาเป็นขนมเป็นขนมขาเท้าอย่าอย่าอู้อย่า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 ใจเย็น คนทั้งคู่ทั้งคู่อย่าอย่าอย่าลงมาอย่ามา อะไรอะไรอะไร ไม่ไปลงพักลงพัก แม็กหมดอีกโอ้โหแม็กไม่หมดแม็กไม่หมดแต่ เดี๋ยวจะพุ่งจะไม่พักตัวไม่ได้ คนได้ตังค์คนได้ตังค์ คนได้ตังค์ทำไรได้ตังค์ โอ้กำไรนี่เหรอกำไรของฉัน กำไรเยอะมากครับ0 บาทนะครับ เป็นกำไรที่แบบว่าราคาสูงที่สุดในโลกครับไม่ใช่ นี่ไม่น่ามีอะไร ทางซ้ายไปทีพลาสมาเอนจิเนีย นี่ นี่ โอ้ย ทางขวาไปไม่น่ามีอะไร ตอนนี้แล้วก็ activate engineer อ๋อทำไม rocket อยู่อ่ะ ทำไม rocket อยู่อ่ะ อ๋อต้องไปไอ้นี่อีกทีนึง ใช่แหละ การสำรวจของเราก็มีโอกาสสำรวจของด้วย ชัก magazine รอเลย โอ้ยเซ็กซี่เลยทีเดียว จุดสูงโอ้โหเหลือ28นัดเอง น้อยจัง นี่ไงนี่เหลือกล่องดำอยู่ กล่องดำกล่องดำแกะกล่องครับ900นี่เราทำอะไรอยู่ Engineer Ready on for complete นั่นไงล่ะ
Engines firing.
Engine Firing ไปแล้วเว้ยวินแล้วเว้ยวินแล้วเว้ย วินแล้วเว้ย วินแล้วเว้ย ดูดิด้านหลังไม่มีอะไร ดับตายใต้หูหรือละไม่ใช่ไปแล้วเว้ย
It's working. We're online and functional.
ออกมา แล้วไม่รู้จักทักทาย
Finally, some good news.
ส่ง message มาหน่อยก็ดีนะ
Get a tram to the bridge, Isaac.
Go to bike
I'm gonna take us back into a geostationary.
Go to bike
Wait, wait, we're not safe yet.
อะไรอะไร ตัดสัญญาณแข่ง
Ship's asteroid defense system is offline.
กันเหรอแข่งชกมวยกันยังไงยก ที่ 1 ยกที่
On the way up, the ship's going to pass through a debris field thrown up from the planet crack.
2อะไรเนี่ย
We'll be ripped to pieces unless you restart it.
โอ้เจอกล่อง ดำ อุ้ยของ กระเด็น
God damn it! I'll start working on it from here.
Damn it Damn it
Isaac, meet me at the bridge. You can do more good here than I can.
Damn it Joe เหมือนว่าเขาจะให้เรากลับไปที่สถานีรถไฟอีกแล้วนะครับแหน่สุดยอด แหมก็ถือว่าผ่านมาได้แบบฉีดตูดไม่เหมือนไมเคิลแจ็คสันถุยไม่ใช่เฉียดตูดอย่างนั้น
Isaac.
ไอแซค
Isaac,
นิโคล เหรอ
where are you?
มีอะไรอะ
It's me, Nicole.
นิโคล และไอแซคก็ไม่ไอแซคก็เงียบเฉยเมยไป โอเคไปที่ store เอ๊ะ เดี๋ยวเอาก่อนครับ คือ อุ้ย อุ้ย โอ้โหมาต่อหน้าไม่รู้จักทักทาย อะไรล่ะแหมไม่รู้จักทักทาย ปกติ มันก็อย่างนี้แหละนะทุกคน มันก็อย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมครับคือมันมายังไงมันมาแบบ จะเอ๋รอเซอร์ไพรส์รอเลยนะครับเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรบุญคุณมากขอขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะขอขอบคุณคนที่มาแขกมาเป็นเจ้าภาพงานนะครับไม่ใช่นะครับ โอเคมูครับเราจะ เอา ลิฟเอารายการนะครับใส่ ลายแหละก็ยังมีอยู่ในมันรายแหละก็แค่เดียว เราจะเอา pulse rifle ก็ไม่เอาเราเอา Ripper ก็น่าจะใช้อยู่เนี่ย มันใช้สำคัญหมดเลยอะสำคัญหมดทุกสิ่งเก็บแป๊บ รายการเหลือนัดหนึ่งใช่ไหมโอเคเราจะไปที่เบรนส์ เย้อิสรภาพเย้กลับมาแล้ววู้สวัสดีทุกคนสบายดีไหม โอ้ยเหนื่อยโว้ย chapter 3จบแล้วนะครับผมแหม Cross Correlation เหนื่อยใจโว้ย กว่าจะจบมันแต่ละ chapter คือต้องทำใจนะครับ12 chapter มันจะทำแบบว่าโคตรเหนื่อยโคตรเหนื่อยใจมากนะครับโอ้ย นั่งท่าทำท่ายังมิน <laughs> โอเคนะครับผมก็ chapter 3 จบแล้วนะครับ ก็จะ for watching อย่าลืมกดไลค์ของคลิปนี้และ subscribe ของ Folksong Caster ติดตามกันได้ที่ www.facebook.com/folksongcaster และ www.youtube.com/user/ufolksonglightlone ด้วยนะครับผมก็ภาคหน้ามันก็ต่อไปใน part chapter ที่4เฮ้ย พูดแบบซะปืนกลรัวๆ เหมือนยิงไรเฟิลรัวๆ โอเค ภาคหน้ามันก็ต่อภาค4นะครับว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะครับ
ดูก็ได้ครับลองดู
โอ้ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย <laughs> ไม่ใช่นะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ see you next time เจอกันในภาคหน้าครับกับ chapter ที่ 4 ไม่รู้ว่าเป็นชื่อ chapter อะไร <laughs> ไปแล้วครับ โอ้โห